ผัดให้ลูกชิ้นสุก นี่ค่ะ อร่อยเลย ไปแอบจาม สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำ กะเพราลูกชิ้นกันนะคะ เรามีลูกชิ้น อาจจะเป็นลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลาที่เราชอบนะคะ แล้วก็มีกระเพราเก็บในบ้านเราปลูกเอง ปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีกระเทียม ปลอกกระเทียมก่อนนะคะ ใช้กระเทียมสัก ค่ะ เราก็จะตำล้างมือให้สะอาดนะคะ ตำพริก กับกระเทียม กระเทียมเราก็ใช้เนี่ยค่ะ เจ็ดแปดหัว ล้างให้ละเอียด ตำให้พอ ไม่ต้องให้ละเอียดมาก ตักออกเลย ลูกชิ้นนี้นะคะ เราก็จะหั่นเพื่อมันจะได้เข้าไปในเนื้อของลูกชิ้น ค่ะ เราก็ได้ เดี๋ยวเราจะไปผัดกันนะคะ สองช้อน ของช้อนโต๊ะนะคะ ให้น้ำมันร้อนกระทะร้อนก่อนค่ะ นะคะ เราจะมีเครื่องปรุงก็คือน้ำปลาอย่างดีนะคะ น้ำมันหอยค่ะ ก็น้ำตาล ผัดให้หอม เห็นไหมกลิ่น ได้กลิ่นไหมคะ หอมมากเลยค่ะ ผัดให้ เกรียมนิดหน่อย ผัดให้หอมเลยนะคะ ก็ใส่ลูกชิ้นลงไปเลยค่ะ จนลูกชิ้นสุกนิดนึง อาจจะเหยาะน้ำไปสักหน่อยนึงนะคะ นี่ค่ะ อร่อยเลย ไปแอบจาม น้ำปลา ใส่น้ำปลานะคะ ถ้าใครชอบน้ำก็ใส่น้ำเยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าต้องปรุงเพิ่มอีกนิดนึงค่ะ เราก็จะเหยาะน้ำตาลไปสักนิดนึงค่ะ เพื่อเพิ่ม ชูรส แต่เราจะไม่ใส่ชูรสนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ กะเพรา ล้างให้สะอาดนะคะ ชิมเลยค่ะ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ สุดยอด อย่าลืมอยู่บ้าน ทำอาหารทานเองนะคะ ตักใส่จานเลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะ สุขภาพดีปลอดโรคปลอดภัย รวยๆเฮงๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ